ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
แต่ว่าผมเอาไปลงคู่กันจังซี่นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เขาแต่บักหมู่บ้านนี่ล่ะ
สวัสดีอาจารย์ทุกๆคน
ครับ
สวัสดีไปยัง FC ทุกๆท่านนะครับ และผู้ติดตามที่น่ารักทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
แล้วก็ผมบ่ถนัด
ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม
ใช่หยังผมบ่ถนัดเด้ผมห่าง
พ่อกับผมคือเก่านะครับ
ยาก
หมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับมื้อนี้ก็ออกมาตาม ตัวที่เห็นไว้มือว่านนะครับผม ก็ ออกมาหมองเก่านะครับหมายเก่าหมาย บ้านหนองเสียงทูนนะครับผม ตำบลหนองเสียงทูนอำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จอดรถอยู่หมองเก่าเลยนะครับผม ก็ มากันคนละเที่ยวนะครับ อาจารย์ พงพิพัฒน์เพิ่นก็ตามมาครับก็สิกินข้าวแล้วนะครับผมบัดนี้
ขึ้นฮอดหมู่ขึ้นฮอดหมู่ขึ้นฮอดหมู่
นี่นะครับผม
หมู่มาของบ่มาก็บ่คือ
ว่าจังไหนนะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขึ้นหอดหมู
อัน ครับ
นี่อาจารย์แล้ว
หมู่มาเจ้าของบ่มาอันสิคือบ่มาฟังนี่เนาะ
นั่นนะครับผมอาจารย์เล่ามาน้ำกลนะครับ มา
เออ
รถพ่วงมาเลยนะครับ
เอาอาหารมาส่ง
นี่ครับคือเก่านะครับพอเสียงนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ
มากินข้าวในกันเด้อ
เสบียงเสบียง
นี่นะครับผม
มาเล่นไปแล้วมื้อนี้
มาตามตัวหมายนะพ่อเนาะ
ตามต้นไม้อีกมื้อนี้ว่าก็ได้สองแต้มบ่ได้
ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได
เออ
ลุกทุนได้ว่าเนี่ย
ได้เลี้ยวตัน
<laughs>
มีตันพร้อม
พร้อม
พ่อเสียงได้ริ้วตันนะครับมือว่าน
ของกูแล้วได้บักสามกูคนละ
สามกุกเสียงไง
ของอาจารย์พงพิพัฒน์ได้สามกุ๊กเสียงไง
กูเสียไง ของแท้เลยผมเลี้ยงไว้แล้วผมเลี้ยงไว้แล้วแล้วหายว่านเลี้ยงแล้ว
<laughs>
มองดอก
นี่แหละครับ มาหอดหมองเก่ามาพ่อกันบัดนี้ก็สิ
มา กินข้าวในกันเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิหาหมองไส้นะครับผม
มา โอ้ยมาตา
ติดตาม รับชมนะครับ ติดตามรุ่นไปน้ำกันนะครับ ว่าสิเป็นจังใดมือนี้ นี่นะครับผมกับข้าวปลานะครับ
ครับผมหมดแดง
นี่
เขาเต็มเลย
อาจารย์พงพิพัฒน์จัดหามาให้นะครับผมเจ้าภาพนะครับ แต่พอกินข้าวมา นี่แต่พอนี่เราก็สงสัยสิเสี้ยน
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
นกเก่าล่ะครับ
เส้นใหญ่วางมือ
เอื้อนแต่พอเรากินข้าวเราก็บ่กิน
ว่างแต่หังบ่มีเวลา
โอ้เราก็เสี้ยนนกนั่นคือกันนะครับ แต่ว่าบ่ทันมีเวลาบ่ทันว่างมือนะครับ มาเด้อพี่น้องปองปายสุผู้สุคน
ครับ
นั่นเห็นว่าแล้วว่ากันบ่ได้ฟังเสียงนก
ดีเด้อมาหาอาจารย์เด้อบ่มีเด้อ
นี่นะครับผม
เต็มเฮือนเลย อาจารย์เต็มบ้านอยู่นี่
เดี๋ยวกินข้าวละครับบัดนี้
ให้ขาเด้อมาหาเพิ่น
เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต้มแรกของมือที่สองนะครับ บิดแล้วครับพี่น้องบิดแล้วครับ ตัวนี้กุ๊กหนึ่งนะครับ กุ๊ก แกมสองล่ะครับลังเทือกับสองนะครับ เสียงกลางขึ้นนะครับผม คุณครับพี่น้อง แสนคูณจัดแต้มแรกนะครับ โอ้ ลืมขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโตตนนะครับ ไปแล้วพี่น้อง หน้าดำนะครับผมขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนี่นะครับ ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบทำงานคือเก่านะครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ มานแล้วครับพี่น้อง ถึกนิ้วนะครับ นิ้วกลางนะครับผม แห้งดินแห้งแน่นแล้วครับ โอ้ บุหูว่าเฮ็ดจังไดนะครับแต่ว่าเห็นแต่ขันอยู่นี่แหละครับ ลืมขาตั้งกล้องพี่น้อง นี่นะครับ กุ๊ก อุ้ยพี่น้องเอ้ย แตกหมดงามคักเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้อง ลายงามครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ถึกนิ้วครับ นั่น เอาอยู่คือเก่าครับ ให้แต่สู่นะครับย่านแต่บ่สู่ แต้มแรกนะครับผม โอ้ยผุ่นเพิ่นมาตัดหญ้าพอดีเลยขย้อนถือก่อนนะครับ ผุ่นนะครับเจ้าของหน้าเพิ่น ผุ่นมาตัดหญ้าพอดีนะครับ แสนคูณจัดให้ครับผม เอาลูกอ่ะ คือสีหายอยู่ครับ บ่ท่านได้เบิ่งอย่างอื่นนะครับผม หมดแต่ว่าเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับตัวนี้ กุ๊กแกมสองนะครับหรือสองเต็มกับบ่แน่ใจชัดนะครับตัวนี้ โอ้ยลายพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ไม้เดิมนะครับผมไม้เหนียวนะครับผม บ้านหนองสิงทูนนะครับ อำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ให้เต้สู้ครับ แสนคุณจัดให้คือเก่าครับขอแค่สู้นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศหมายนะครับผม ก็เป็นหน้าวานใหม่ๆอยู่นะครับ ดำกับดำใหม่ๆอยู่นะครับผม นี่ ก็เห็นเพิ่นขันอยู่แถวนี้แหละครับ พูน โอ้ยหมามาแล้วเด้อพี่น้องพูนพูนพูน หมาย่างเขาโพดแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาต เก็บนกก่อนนะครับเสียวผ่าคุ้มแสนคูณก่อนนะครับ หมามาแล้วนะครับหยาดเป็นตื่นเอาลูกไอ้จักน้อยเบิ้ง เอาบ่ลูก หมาแน่มาแล้วพี่น้องคุณ นี่นะครับผม แต้มแรกย่ามเศร้าๆนะครับ หมายเก่านะครับผมหมายคลิปหมู่บ้านนี่ครับ หมายคลิปที่แล้วนี่นะครับผม พอได้แก่ขึ้นอีกแล้วครับผมพี่น้อง หลังจาก เจ้าแสนคูนจัดไปแต้มหนึ่งนะครับผม ก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับ ขึ้นมาเอาเจ้าลอยนะครับผม เอานกเฉลยใส่รถไว้กับเจ้าแสนคูนนะครับ นี่นะครับผม เจ้าลอยบ่ให้เห็นหน้าแล้วครับโอ้นี่นะครับ กะสิยางน้ำก้นพ่อเสงนะครับ พ่อเสงถ่าเนี่ย มันเป็นนกยังไงมองนี่
ขันม้วนนะ
โอ้เป็นนกขันมวน
ขันม้วนว่ามันใส่ต้นมันใส่ต้นกับบักใบแล้วมันปะทะแล้วมันบ่เหยียบ
จักกุกพ่อ จักกุก
ให้กุ้งเดียว
กุกเดียวเนาะเสียงมวนมวนเนาะพ่อเนาะ
ขันม้วนเสียงกลางเต็มเสียงดัง
ผมได้ยินอยู่ ครับ
ห้ามให้ลูกไปใส่ให้ห้ามมันคือ
ครับครับ
เดี๋ยวมาพอสิลงดอกมันปะทะกันแห้งเมื่อวานมันบ่เหยียบแล้ว
เดี๋ยวสิเป็นน้ำเบิ้งตัวนี้ของพ่อเสียงนะครับ
ไปตามมันก่อน ขันม้วน มันนาเลี้ยงไว้นะ ก็เลี้ยงข้างขันม้วน
บรรยากาศก็นี่แหละครับผม
ขึ้น
คึมๆบ่มีแดดนะครับแต่ก็ขอดีคือใส่หม่องใดก็ได้นะครับ ขอดีของนกกระโจมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตั้งหม่องใดก็ได้นะครับพ่อบ่มีแดด
มีแดดมีแดดก็ลำ นกก็หลายเนี่ย
ไปแล้วครับพี่น้อง กระโจมครับกระโจมทั้งคู่นะครับมื้อนี้
อุ้ยมันลุกมานั่งแบบเมื่อวาน
เมื่อวานพอ เราว่าโอ้ยบ่ไหวเราว่ามันเด้อถือสาย
ของปลา ของปลาพุ่น
วนสายวนขวาใส่สีกระโจมใส่สีพันเนียดนะครับ
ไปตามปุ๊บไปตามตีอย่างก็เลยวะโอ้ย
<laughs>
มันเบื่อแล้วมัน
อู้ยหยาเนาะพ่อเนาะ
นี่พอใส่อยู่นี่มั้ย นี่มันใส่อยู่นี่มันไล่นกไปพุ่นมันใส่อยู่นี่มันบ่ไล่บ้านนี่ หมู่บ้านมันมาเข้าตัวนี้พอเฒ่าอยู่พุ่นมันบ่ไป นี่นกอยู่นี่
พ่อเห็นกกสะเดาบ่
เดานี่ บ่ไม่ต้นนี้บ่ต้นไหนต้นไหน
<laughs> สะเดาพูนขอบพูน ครับต้นข้างในนั่นเด้นั่นเด้
นั่นเขาก็ใส่อยู่มุมนั่น
แม่นน่ะล่ะมันมานั่นนกผม
ใส่อยู่มุมไปเท่เลย
ก็อยู่นี่นี่
มันก็ นกมาไปของพุ่นนกอยู่แก่พี่ นี่มันอยู่กลางๆป่านี่เลยนี่เขาไม่ข้างห้างนี่
อ๋อ ครับเดี๋ยวสิลองมานำเบิงนะครับ
น้ำไม้มันต้นนี้เห็นม้วนละ
เอาตัว แสนคูนไปเก็บนะครับผม
นี่บ่มีใครลงดอกเพราะว่ามันเป็นนกขันม้วน
เอาเจ้าลอยมานะครับ แสนคูนเขาจัดแล้วนะครับเหลือเจ้าลอยนะครับ ติดตามรุ่นและรับชมไปน้ำกันนะครับผม ลงไปใส่เด็กข้าวหนึ่งครับพี่น้อง เป็นไงพ่อเสียง
บ่คือคนหมามาอะไรก่อน
บอกหมานะครับผม
หมาอะไรก่อน้
โอ ยนะครับกำลังขันกำลังได้ยินเสียงหมามาไล่ก็เลยถอนกลับมาโหลดขึ้นนะครับ
หมามาทำเศรษฐกิจก่อน ทำเศรษฐกิจเสีย
นี่แหละครับผม อุปสรรค มันก็ต้องมีแน่ล่ะครับ
หมาแม่ลูกอ่อนมา
หมากับหมาแม่ลูกอ่อนโอ้ยเก็บแล้วครับพากันเก็บขึ้นมาลดแล้วนะครับผม โอ้ห่อนเด้อบัดนี้หมวกกระจักอยู่ใสเด้อมื้อนี้ บัดนี้กระทาอาจารย์เบิ่งเนาะ รอเบิ่งอาจารย์ก่อนเฮาก็เศร้ามีแห้งก่อน <laughs>
นี่เลย
พุ่นได้ยินเสียงมาแล้วนะครับผม
หมาอะไร
หมาตีอาจารย์หมาแม่ลูกอ่อนนำเก็บถึงตัว หมาแม่ลูกอ่อนอาจารย์
ได้ยินเสียงอยู่ครับ
ได้ยินอยู่บ่
ครับ
เฮาออกไปบักดาวเรื่องบ่
ครับ
ไปตัวดาวเรื่องเนาะ
เออ
ครับ
ออกไปมองดาวเรื่องเดี๋ยวผมตามไป
บ่ ล่อไปพร้อมกันนี่ล่ะครับสินั่งถาอาจารย์อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งอีกตัวหมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมมองนี้ พ่อก่อนครับพ่อแค่นี้ก่อนมองนี้เดี๋ยวย้ายไปตัวดาวเรื่องนะครับ
มาลายยำคนครับ
มาหอดไม้แล้วนะครับผม มาหอดไม้แล้วนะครับ ไม้ยังนะครับ อาจารย์
ดาวเรื่องครับ
ไม้ดาวเรื่องนะครับผม ของอาจารย์กับสองนะครับ ของผมสองนะครับ ของเถาพ่อหนึ่งนะครับพ่อเสงพูดเจ้าของหน้าเรามาแล้วคุณนี่นะครับ บรรยากาศก็สวยแล้วนะครับผม
เรียนมงคล
ก็สิล่องเบิ่งแหละครับ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับผม นกมันสิไล่บอสิอยู่บอหรืออาจารย์ท่านใดมาเอาไปแล้วกับบ่ฮู้นะครับกะ
ผมก็คุณหมอเจ้า
รอลุ่นรอรับชม
ไหนนกไล่มา
ไปพร้อมๆกันนะครับผม
มาต่อมาบอกหมูตะบุญบันไม้เล่า
นกกำลังสิลงนะครับผมกะ
เฮ็ดได้บักดาวเรื่อง
เพิ่นมาได้ปักเบ็ดมาได้ตกเบ็ดตั้งแต่ดอกครับขี่รถพ่วงมา โอ้ยก็เลยต้องฝ่าออกจากป่านะครับ ได้ยินเสียง
หวย
ฮะ
บ้านเขาอยู่ทางนี้เนาะเขาสิ
โอ้สิไปตกห่วย ผมว่าเอ๊ะเห็นเบ็ดมา
บ้านผมหมุนตี
อ๋ออันเป็นจังไดพอคือขนแตกๆนี่
หมาว่ะ
ฮะ
หมา
เอ้า
หมามาตะคุบนะว่ะ
หมาตะคุบถึงนกบ่
มันบ่ถึงนกแต่มันทุบไกลๆจนอันมันเอาอันขาวบวงน่ะมันมองตู้ท่วงน่ะไปเกี่ยวหมา
อื
ลูกช่วงน่ะเกี่ยวหมามันลากไปลงปลาเขาเห็นแต่
เกือบเนาะ
เกือบเสร็จ
คัน
ถ้าแม่น
คันบ่มีกระโจมนี่คือสิ
แม่น
ฮะ
ถ้ามีกระโจมเรียบร้อย
แต่กระโจมบ่นอนกัน
ถ้าแม่นหมาบ่ตะคุบก็แมวกัดมื้อนี้
อ๋อ
เพราะว่าผมไอ้พอไล่หมาปุ๊บแม่นมันโดดออกข้างๆสำนักกระท่อมนี่
อ๋อ แมวกระจอบคือกัน
แมวคืนก็ไม่ก่อนนกบ่กล้า
ง่อยว้ายตายตายตายแบบนี้ ครับ
คันนางไก่เรียบร้อย
โอ้ย
นั่น
นี่คนเอามาเสียวหนึงนี่
อ๋อ
โอ้ป้าโอ้ป้าพวกเพิ่นเฮ้อสินะ
เพิ่นก็เลยแล่นหนี
มาแล่นออกบ้านพอดีแล่นไปแม่โดดออกจากได้ขอปลาเนี่ยเราก็ไผ่โอ้จะเสียงเด้อกับพวกนี่กระท่อมหลาย
อันตราย
อันตรายนี่เนี่ยผูกขันมันผูกขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้ไม่มีกระโจมยังเสพ
ของอาจารย์ดิ
ของผมยังอันนี้อยู่ครับ
ใส่ข้าอยู่ขันอยู่ ขัน
ซ้ำนกหัดไม้ล่ะ
โอ้มื้อนี้ มื้อนี้เฮาพ้อแต่ปัญหาเนาะพ่อเนาะ
มานแต่เขาบ่คือ
หมาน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 ว่าหันกับหมาไล่มาเนาะไล่มาก็หนีมา
เมื่อวานก็เลี้ยวตัน มื้อนี้เอิ้นนี่หยัง
มาสีแดงๆเลยมาน่ะ
หนีมาก็ย่างมาพ้อ
มีหมาเจอหมาอีก
หมาอีกนะครับ นี่หมาเจอหมาเนาะอาจารย์เนาะ
พอว่าได้ลงทงพอมันแดดพอใส่ท้ายปลายยาง
นี่ละก็ผมสิบ่มักกระโจมน้ำหมู
ก็ดีแต่ว่า
ผมบ่มักเฝ้าหน้า
แม่น ก็ต้นก็ใส่มันเห็นบอกว่าเนี่ย
โอ้ยถ้าบ่เฝ้านี่เรียบร้อย
เขา ตาย
เรียบร้อยนะครับ
ที่แรกพอสิยังมาหาพอแล้วขันยังให้พี่คือสิเสร็จเลย
ครับ
คือนั่งใกล้ๆ
แต่ก็ไข้แน่อยู่ขนาดฝนแตกซ้ำนี้ยังบ่ดินแห้งปานใด
กัน
โอ้เพิ่น
ใครอยู่
ฝนปีขาดไปครึ่งหนึง
เก๋าแล้ว
มันก็อยู่คนเคยกับหมาผมแน่มันหมาอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนน่ะมันก็สีมันแตกสีที่เราไม่ตื่นที่แดงว่ะ แม่ไง
นี่แหละครับโอ้ย มาตัวหมายมือนี่ พ่
อันตราย
อแต่อันตรายครับ
นี่พี่น้องให้กระโจม
หนีหมามาพ่อหมาคือ
ใส่กระโจมให้ระวังไว้
อาจารย์พงษ์พิพัฒน์ละว่าล่ะครับ
ใส่กระโจมระวังไว้ขนาดพ่อระวังที่สุดเลยเด้นี่
ครับนี่ขนาดได้ครับ
อยู่ใกล้ๆห่างกันแค่3-4 วาน้ำภูมิใหม่
ก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ
ดีอยู่บ่
ดีอยู่นะครับบ่เป็นอย่างหลาย
โอ้ยยังว่า
ยังปลอดภัย
นะครับ
โอ้
อยู่
ขอโทษด้วยเวลาพอดูแลลูกบ่ได้ว่า
เนอะ
ขอโทษลูกว่าดูแลลูกบ่ดีนะ
บัดนี้
บอกก็เพิ่น แต่จังไดล่ะมันก็ แต่มันก็สิคันอยู่แล้วมันก็สิบ่คือเก่าบ่ได้มัน
คาดว่าสิบ่
ตื่น
ไปในทางที่บ่คือละเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ออกแต่เช้า ตายเลย เก่ง
<laughs> มาแต่เด็กเลยเด้ครับมื้อนี้
ปีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งบ่หลุดดอกหลุดครั้งหนึ่งประมาณ
เออนั่นรุดข้างนึงนั่นรุดข้าง
หลุดครั้งนี้
รุดไปหลายเส้นอยู่
ขนาดมันอยู่กับหมามันเปลี่ยนสีมันก็ตื่นนะ
เกือบเนาะพ่อเนาะ
เกือบเสร็จ
โอ้นี่แหละครับ
บ่วงนี่มันหมามันตกลงมาจังได๋มันจะไปถือตุ้มเสียตุ้มบ่วงหลุดเสียเลย
ปัญหาอุปสรรค ครับ
ดึงคือจังบ่มีหยังมาตุ้มหาก็บ่เห็น คือส่วง
อุปสรรคในการต่อนกนี่แหละครับต่อนกข้างล่างนะครับข้างเทิงกับอุปสรรคกับมดแดงกับแหลว
พี่น้องต่อดินให้ระวังทุกคนเด้ออันตรายเด้
โอ้หลายหลายอย่างครับ พี่น้องต่อดินก็อยู่ใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเด้อครับผมต่อผู้ขาผู้หยัง
ระวัง นี่พออยู่ประมาณนี้ซ้ำนี่กูไม่ได้นี่ นั่งผมอยู่ใกล้ๆเลยวันนั้นมันยังพลาดอ่ะ
ครับ
เขาปลอบใจกันแต่ละนี่ครับเขายังปิดไว้ให้อยู่
โอ้ยบ่จริงบ่หันหิวเลยพอเลย
กินบ่เนาะ
บ่มัน
ได้เวลาสิกินข้าวเที่ยงกะกินข้าวบ่ลงแล้วครับตอนนี้
บ่เป็นปัญหาดอกมันบ่เป็นปัญหา มันบ่เป็นปัญหาดอกตัวนี้นั่น้
โอ ยของผมกะ
แต่ว่ามันเสียมันก็ต่อได้ที่เรา
เอาเจ้าลอยใส่กะกำลังสิลงนะครับสู่กันอยู่แต่ว่าสิลงหรือบ่ลงน่ะบ่ฮู้ครับ
พูดต่อพอก็โอ้ย
แต่ว่ารถ เพิ่น ผัวกับเมียเพิ่นบอกอาจารย์ ผัวเพิ่นพกเบ็ดเป็นรถซาเล้งพ่วงข้างแบบของอาจารย์มานะครับผมก็ต้องออกจากป่านะครับ ฝ่ามาเอานกอย่ามันตื่นนะครับ
ทีเดียวเขาบอกผูกขามา ต้องผูกขามาตายเลยที
<laughs>
บ้านนี้ตัวนึงของลุง
โอ้
อยู่ตันนั่นให้มันเอามามันตายเลย
นี่แหละครับผม เดี๋ยวเศร้ามีแห้งก่อนจะข้าวครับจะค่อยว่ากันนะครับผม
โอ้ย
มัน
อุปสรรคเกิด
ก่อนมันสิมาน่ะมันมีวีแววก่อนบ่มีเฮามีหยังมาบ่
บ่แล้วพอนั้นเห็นนกอักอักเงียบๆแล้วพอเห็นแล้วมันห้องวี่วี่
อ๋อ อืม
พอคิดว่านกมันตื่นแล้วมันมาทันขันเลยนางซ่อมนะ
ครับ
ซ่อม
ว่าแต่นกตอเฮานี่มันตื่นแล้ว
ว่าจะนกต่อตื่นแล้วพวกก็ตีแล้วหอดเสร็จมันบ่ยานไปในหน้าบางนี่นะ
ครับ
ฟาดพักหนึ่ง เขาก็นั่งซ่อมอีกพึบพึบพึบเสียงนกดิ้น
เออ
พอก็เฮ้อพอแต่เฮ้อแลดออกมันก็ปลุดออก
เออ
มันจะคุบรอๆกระโจมเพราะว่าเขาว่างเสียบวงเขาว่างกระโจมรอๆกระโจมเขาจะว่างตุ่มก่อนเนาะ
ครับ
บานี้ มันจังสิมาก่อเหนียวมันล่ะคือบ่วงยังเบิดแต่ว่ารูตุ่มมันหาย
อืม บ่วงยังครบเบิด
ครบเบิดเป็นเส้นดึงมามันเบามาเลยนะ
อืม แต่ว่าลูกตะกัวหาย
ตะกัวหายตัวช่วงเสีย้
โอ
นี่ปลาใส่เมื่อกี้นี่
ใส่บัดว่าแมวเป็นจังใดบัดนี้
แมวนั่นคิดว่าขันมันแม่นหมาไรแม่มาหรือว่าแม่สิขึ้นก็ไม่รออยู่อ่อนกับบ่จัก
อ๋อพอแต่ไล่หมาปุ๊บแมวก็กระโดดเรือน
พอแลนหมาแลนออกแมวมันโดดลงมาใกล้ๆนี่สิ
เออ แมวก็กระโดดไปเพราะแมว
แม่ก็ไปว่าแมวก็ตื่นคนนอกคนรุดออกไปแล้วไป้ใส่
โอ นี่แหละครับ
ห่างกันบ่พอ10 บาทได้นั่งอ่ะ
แต่ว่านกบ่มีบาดแผลเนาะพ่อเนาะ
บ่มีข้างซ้ายปีกรุดหน่อยๆหนึ่ง
ปีกรุดนะครับ
ที่ว่าโอเคทำนี่ดีใจ
โอ้ยเนาะ
เห็นบอกโอ้ยพอดูแลลูกบ่ค่อยดีมาว่าอยู่
ตัวท็อปเลยได้ครับนี่
โอ้ยฉันไม่ตายหรอก6,000เอาไปกินเจ้าขุนที่ดีไปสิได้จมเลยเขาให้ 6,000คนไหน
<laughs> สิได้ ครับสิได้จมได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยกูขาย6,000ใช่กันแล้วสิได้ว่าเด้
ที่เด็ดนะครับผมนี่ครบเครื่องเลยล่ะครับนี่ นี่ขนาดถือหมาคูบได้นี่
บ่แตกหลายไปในดอกสำนีก็ถือว่า
ขนแตกนะครับ แต่ยังเสยอยู่นะครับ
หัวก็บ่เป็นหยังดีเลย
บ่มีอาการตื่น
โอ้ปลาข้าวหนึ่งเด้
ฮะ
บุบบุบข้าวหนึ่งเด้
ปุ๊บปุ๊บข้าวหนึ่ง
ปุ๊บปุ๊บเขาก็อยู่ใกล้เขาก็แล่นออกมันก็ขโจนออกมาก็ตื่นเข้ามา
ครับ คั
ไปแมงเอ้ยบ่วงกูหายเลยว่ะ
นนกใหม่ๆนี่คือสิโอย
หัวระเบิดเลยแหละ หัวระเบิดเลยอันนี้
<laughs> ครับ
ถือว่าโอเคอยู่ดีทำนี่
ครับนั่นเห็นบ่ครับใส่ขนเสย
บ่ต้องมือบ่ต้องมืออันนี้ก็ต่อได้มันบ่ใครเป็นปัญหาดอกนี่
ใส่ขนเสยนะครับ
ใจบอลดีมันตกใจมัน ตกใจมันอยู่กับหมาหมามันขึ้นมาปล่อยผูกไว้ข้างล่างมันอยู่ข้างบนมันหมามันคนละสีที่ละบาท
อืม ครับ
โอ้ยมันเจ้าของมันก็หูเลย
เว้ยว่าแต่หมาเห็นหมามันบ่อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้เขาบ่ถือกับเก่งเลยแล้วนี่
ครับ
เก่งสถาบันเลย
<laughs>
นกต่อกับหลายอยู่หาต้นบ่ต่อบ่ติดคือมันนะ
มื้อนี้ ครับแมนอยู่พอ
ต่อบ่ติดคือมัน
เจ้าใบนะครับค่าล่มโอ้แน่นอนล่ะครับตัวนี้
ต่อติดมือแล้วตัวนี้
จันเลย
คน3 ปียัง
เดี๋ยวผมเข้ามายามเบิง เจ้าแสนคูณก่อนนะครับอยู่ในรถเป็นยังไงนอ
มันเป็นรับแล้ว
นอนเว้นหรอบ่แสนคูณ นี่ครับ
เดี๋ยวทดสอบพี่เอาน้ำพี่ทดสอบมันกล้าคู่วะนี่
แสนคูณเฉลยเพิ่นอยู่ไสเนาะบาดนี้ พูดแล้วครับเฉลย
ทดสอบมึง
นี่นะครับ
นี่ คู่เบิ่งอ่านบ่
นี่นะครับหลังจากถือหมามานะครับเบิ้งนะครับว่าสิเป็นจังได
คู่บ่นี่
นั่น ยังมีลายอยู่ <laughs>
สิยกปีเลย
นี่นะครับผมเจ้าใบนะครับ ถือหมามากกับคู่คือเก่านะครับ ใส่กับเจ้าลอยนะครับเจ้าใบ สิตีอย่างเดียว
ยังผวาอยู่
ยังถือว่าใจดีอยู่นะครับผม คู่ใส่เจ้าลอยอยู่นะครับ
แต่ว่าคู่
แต่ว่าบ่เต็มที่ปานใดเนาะพ่อเนาะ แต่ก็ยังว่าโอเคเนาะ ลังโตนี่ โอ้ย ลังโตนี่บ่ปากแล้วครับ โอ้ย อาจารย์เป็นไงครับ โอ้ย
เมื่อย
คือถอนหายใจเป็นตาเมื่อยแท้
บ่มีวี่แววเลย
ครับ มื้อนี้มันเป็นจังได๋ดอกเนาะ สวยๆ มาเป็นไปทางข้างเลยนะครับ มื้อเช้ายังไคแน่ มื้อเช้าไล่ดีนะครับนก
อุปสรรคหลาย มื้อเช้าก็มาไล่ โลแล้วยังมาไล่
<laughs> สำหรับทริปมื้อนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเจอแต่อุปสรรคเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กลับไปตั้งหลักกันอยู่บ้านนะครับ
ส่งลูกเขาก่อนนั่นแหละ
เก็บมาเบิดสุคนแล้วนะครับ อาจารย์พงษ์พิพัฒน์ก็เก็บมาแล้ว ผมก็นั่งถ่าอยู่กับเจ้าลอยนี่ครับ พ่อเสียงก็คือว่านะครับ เก็บมาแล้วนะครับผม ใจยังดีอยู่นะครับ นกพ่อเสียง สำหรับอาจารย์พงษ์พิพัฒน์ก็เก็บมาแล้วนะครับ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวสิไปตั้งหลักอยู่บ้านอาจารย์ล่ะครับบัดนี้
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้สิมีคิวไปส่งนกให้เซียนมอดนำนะครับผม ก็สิไปเอานกมาเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ กะฝากเป็นกำลังใจให้กันนำนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดติดตามนำนะครับ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮานี่ล่ะ
ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจนำนะครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ เดินทางให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คนนะครับ จบทริปมื้อนี้ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับผม ได้เศร้าพุ้นละเจ้าแสนคูณนะครับ
ดีอีกต่างหาก
เสียงใหญ่ผม
ครับ คุณพ่อเสียงกะเจอปัญหานะครับ บ่ได้ อาจารย์กะนกบ่ค่อยไล่เนาะครับเนาะ
แม่นๆ
นกได้หลังอานไปเลี้ยง
<laughs> มีแต่หมานะครับผม ก็เลยหนีหมาก็ยังมาพ้อหมาอีกนะครับผม
ที่จะคุบนกซะอยู่แล้ว
ครับ สุดท้ายนี่กะ
สมพ่อพกยางสติ๊กตลอดเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจ
เออ
ช่องนำนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนำนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อไปนะครับผม ครับผม วันนี้มันหมาน มันหมาน
จนถึงเย็นเลยคุณหมอ
เดินทางปลอดภัยวันนี้ครับผม
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับ
นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม
คุณหมอน้อยครับ
ครับ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย